จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 2 พฤษภาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้ง2ดาวทั้งดาว VIP และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับดาวโจนส์คืนวันที่ 2 พฤษภาเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อน ดาว VIP เฮาก็ให้เนาะจ้ะเด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้91 92 93 94จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้01 02 03 04จ้ะไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้66 67 68 69จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้76 77 78 79จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิงเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่2พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง2ดาวทั้งดาว VIP และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า